<laughs> หนูอยากกินน้ำกะทิเหรอคะตาเป็นประกาย เดี๋ยวพี่จะไปหาน้ำกะทิมาให้นะ <laughs> กราบสวัสดีทุกคนพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Genshin Impact อีกเช่นเคย ครั้งนี้มาสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่ต่อจาก part เนื้อเรื่อง part สรุปเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้นะ จะสรุปแบบย่อๆนะ อืม เพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือต่อจากที่เราหลังจากเราปราบมังกรลมลงได้ เราก็มาคุยกับชาวเมือง ก็ชาวเมืองก็จะเข้ามาขอบคุณเราเยอะแยะมากมาย จนมาถึงของแอมเบอร์นะ แอมเบอร์จะบอกว่าจีนรอเราอยู่ที่โบสถ์วิหารเพื่อเอาพิณที่มันพังแล้ว
Huh, really?
ไปคืน
Oh, well, I guess this is goodbye for now. Hey, don't feel down. You'll always be a friend of the Knights of Favonius. And that's the spirit. Remember, Mondstadt will always welcome you.
Mmm, that was good. Note to Paimon, Amber's recommendations are worth the wait.
Of course. Well, I don't trust myself in the kitchen. You can always trust me with the menu. Oh, I almost forgot to mention. Jean's waiting for you at the cathedral. It's something to do with the Holy Lyre de Himmel. You'd better head there now.
This is Barbara, the deaconess of the church. She is here to retrieve the Holy Lyre de Himmel.
หลังจากที่เราไปโบสถ์แล้วเราก็จะ
Anemo Archon protect you.
เจอกับบาบาร่านะครับ
I'm not really in a position to speak compared to our acting Grand Master.
บาบาร่าจะมา รับพิณของเราไปคืนแต่พอเจอพิณ
But I still want to thank you all on behalf of all of Mondstadt for your assistance.
พังๆ บาบาร่าก็ถึงกับ เหวอนะฮะ แล้วก็เป็นตามภาพเลยฮะ
Fortunately, everything was resolved peacefully. Uh,
Uh...
uh, ah, the Holy Lyre! Lord Barbatos! Even if I atone for these sins for the rest of my life, it would still not be enough! <sighs> Oh, give it here. Oh, how could this Holy Lyre, but how?
Huh? Let Paimon see!
No, no! I don't know how you managed to fix it, but you'll never touch the lyre again!
แต่สรุปแล้วก็คือ
We, uh, really should get going.
เวนติ ก็ ใช้ ภาพลวงตานะครับทำให้พิณกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ
That trick I used to repair the Holy Lyre.
แล้วก็บาบาร่า
I mean, the magic I used isn't going to hold forever, you know.
ก็ เก็บ คืน กลับที่เดิมนะฮะ แล้วหลังจากเวนติกับเราหนีออกมาข้างนอกนะฮะ เพราะกลัวว่าภาพลวงตาของพิณที่โดนซ่อมแล้วจะหายไปนะฮะ แล้วก็วิ่งออกมาจนไปเจอเข้ากับลาซิงโนราเออ ประมาณนั่นแหละ เป็นคนของฟาทุยนะฮะ เพื่อเข้ามาขโมยโนซิสนะฮะ ของเวนติไปนะครับ ซึ่งก็ได้เป่านะฮะ ตัวไพมอนนะครับ หายออกไปเลยนะ อนาถมาก เห็นไพมอนเป็นอะไรเนี่ย
Should have held your tongue.
So, this is a gnosis. Wouldn't be caught dead wearing this ugly thing in public.
Beauty is a waste when the beholder has no taste. Venti!
Well, we have what we came here for. Come, before our dear Favonian friends arrive. Leave nothing for them to find.
หลังจากเวนติโดนแย่งโนสไปแล้วนะฮะ พวกเราก็สลบไปครับ ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็เจอกับบาบาร่านะครับ บาบาร่าก็บอกว่าเวนตินะฮะได้ไปที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ เพื่อไปรักษานะฮะ แล้วก็ตามเวนติไปครับ เวนติก็บอกให้เราลองไปเมืองลิยุยนะฮะ เพื่อเพื่อไปเจอกับเทพราชาแห่งหินนะครับ เป็นผู้ปกครองเมืองลิยุยอยู่ ซึ่งเมืองลิยุยเนี่ยจะถึงพิธีอัญเชิญเทพลงมานะฮะ ปีละครั้งครับ ซึ่งก็ได้ยินว่าอีกไม่นานนี้ก็จะถึงพิธีนั้นแล้วนะครับ
Descension is soon to begin. If you miss it, you'll.
What? Oh, why didn't you tell us before? <sighs> Well, then bye! We're going!
One moment, Windborne Outlander.
พอจบของเรื่องเวนติเสร็จปุ๊บ เราก็คุยกับคนในเมืองสักพัก ก็จะเข้าไปร้านเหล้าของดีลุกนะฮะ ไอหัวแดงนะฮะ ก็จะเจอกับบาร์เทนเดอร์ บาร์เทนเดอร์จะบอกว่าในเมืองมีข่าวลือเกี่ยวกับ Dark Knight Hero นะฮะ ออกมาช่วยชาวเมืองไว้หลายต่อหลายครั้งนะครับ แล้วก็ให้เราลองไปหาข้อมูลจากคนในเมืองเอานะฮะ แล้วก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆครับ จนมาเจอกับเข้ากับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับ
The Dark Knight Hero is Master Diluc?
After managing to steer clear of the guards' patrol route, I never anticipated I'd run into you in
ซึ่งสรุปสุดท้ายแล้วก็คือ Dark Knight Hero ก็คือดีลุกนั่นเองนะฮะ ไอหัวแดงนะฮะ จากนั้นไอหัวแดงก็เดินจากไปครับ ปล่อยให้เราเคลียร์กับทหารที่มามาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในเมืองนะฮะ แล้วเราก็ได้ข้อมูลจากทหารคนนี้บอกว่ามีจดหมายขู่จากแอบบี้เมสนะฮะ ถึง Dark Knight Hero ครับ ซึ่งพอเราเอาจดหมายนี้ไปให้ดีลุกดูนะฮะ ดีลุกก็จะบอกว่ามันเป็นข้อความลับนะฮะที่ถูกส่งกันในหมู่ของพวกมอนนะฮะ พวกเรากับดีลุกนะฮะก็จะไปเค้นจากพวก Abbey Mage นะฮะว่าข้อความในจดหมายนี้คืออะไรนะครับ Abbey Mage ก็จะบอกมาว่ามันคือข้อความที่ให้รวมพลนะครับเพื่อมาโจมตี Dark Knight Hero นั่นเองนะครับ ซึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือตัวดาบน้ำแข็งนะฮะก็เหมือนจะสงสัยว่า Dark Knight Hero เนี่ยน่าจะเป็นดีลุกครับ ก็เลยส่งทหารคนหนึ่งมาเฝ้าดูดีลุกไว้นะฮะ ดีลุกก็เลยคิดแผนการคือการสกัดน้ำหอมนะครับ ที่ทำให้พวกสลามนะครับ เข้ามาเพื่อโจมตีเมืองนะครับ เพื่อเบ่งเบนความสนใจของทหาร
Mister Huffman! Mister Huffman! A situation at the side gate!
What is it? What happened?
We do, but... Sir, there are more slimes out there now than...
Uh, whoa!
เพื่อของดีลุกไปกำจัดพวก Abbey Mage นะฮะที่ด้านประตูเมืองอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาที่ร้านเหล้าก่อนที่พวกทหารที่ไปปราบพวกสลามจะกลับมา จนสุดท้ายแล้วตัวดาบน้ำแข็งเนี่ยจริงๆแล้วก็เฝ้าดูเหตุการณ์ทุกอย่างไว้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกไม่ได้นำข้อมูลความลับของดีลุกที่ไอตัวหัวแดงเป็น Dark Knight Hero นะฮะไปบอกกับพวกกองอัศวินนะครับอืมก็เหมือนสองคนนี้จะมีบางอย่าง something ต่อกันอีกแล้ว เหมือนตัวดาบน้ำแข็งนะครับ จะค่อนข้างแซะไปทางด้านดีลุกว่าดีใจที่ดีลุกยอมพึ่งพาคนอื่นบ้าง ซึ่งไอคนอื่นที่ว่านั้นก็คือเรานะฮะ แล้วก็เดินจากไปครับ ซึ่งอันนี้ต้องอธิบายไว้ก่อนว่าที่กองอัศวินไม่ค่อยยอมรับ Dark Knight Hero นะฮะ ก็คงแนวแนวเดียวกับตำรวจไม่ค่อยชอบแบทแมนนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ
There you are. Dealing with you will be the easy part.
Not all of them. Or should I say, not all of us.
Kaeya, where did you come from?
I just picked a good spot to quietly sit and watch the show.
What? You've been here this whole time?
Correct. The Dark Knight Hero's Alibi. I think it's my favorite chapter so far. More.
So, you plan to report everything to the Knights of Favonius?
<laughs> Come now, Diluc. You know me better than that. I have no... I was just curious to see how far Mondstadt's Dark Knight hero would really go. And you did not disappoint.
I have nothing to prove to you.
Oh, naturally. I must say, though, one thing I didn't see coming is that the mighty Dark Knight hero would actually need help from other...
Sorry, we're closing. Please see yourselves out.
All right, all right. I have no further need of wine to entertain myself tonight. Just one last thing before I go.
It had better be the very last thing.
I feel strangely comforted by the fact you now have an assistant, Diluc. I hope you all have a wonderful night.
Get him! Ooh. Oh my Archon!
หลังจากที่เราออกมาจากเมืองนะฮะ เราก็จะเจอกับฝูงสลามนะครับ แล้วเราก็จะได้เด็กหนุ่มคนหนึ่งช่วยไว้นะฮะ ชื่อเลเซอร์นะฮะ แล้วก็เลเซอร์จะขอให้เราช่วยล่าหมูป่านะครับ เหมือนประมาณว่าเขารู้จักคนที่อยู่ในกองอัศวินด้วยนะฮะ ใส่ชุดสีแดงนะครับ ก็สรุปสุดท้ายแล้วก็ล่าหมูป่าให้กับเลเซอร์ได้สำเร็จนะฮะ เลเซอร์ก็เหมือนจะยังไม่พอใจฮะ บอกว่าคิดว่าน่าจะล่าได้มากกว่านี้นะครับ อ่า แล้วก็จากเราไปนะฮะ แต่ก็เหมือนทิ้งท้ายไว้ว่า แต่ถ้าให้เด็กผู้หญิงใส่ชุดสีแดงธาตุไฟอีกคนหนึ่งล่าก็คงจะไฟลุกท่วมทั้งภูเขานะฮะ แล้วเราก็กลับมาที่เมืองนะครับ เราก็มาเจอแอมเบอร์นะครับ หลังจากที่เรามาเจอแอมเบอร์ที่เมืองนะครับ แอมเบอร์ก็จะ ใช้แรงงานเรานะครับ บอกว่ามีฝูงหมาป่านะครับ เข้าโจมตีขบวนรถสินค้านะฮะ ให้พวกเราไปช่วยดูให้หน่อยนะฮะ หลังจากที่เราเดินตามร่องรอยมานะครับ เราก็จะมาเจอคนที่อยู่ในขบวนรถที่หนีรอดมาได้นะฮะเขาก็เหมือนกลัวครับ แล้วก็ผูกใจเจ็บนะฮะ แล้วก็ว่าจะไปล่าพวกหมาป่า คิดว่าจะไปแก้แค้นพวกหมาป่าด้วยตัวของพวกเขาเองนะฮะ ไม่พึ่งกองอัศวินครับ ซึ่งพอเราตามร่องรอยมาอีกหน่อยเราก็จะพบเลเซอร์นะฮะ เลเซอร์ก็จะบอกว่าฝูงหมาป่าที่โจมตีพวกขบวนรถของชาวบ้านเนี่ยเป็นฝูงหมาป่าพวกเร่ร่อนนะครับ ไม่ใช่พวกฝูงหมาป่าของเขานะฮะ เป็นฝูงหมาป่าฝูงอื่นนะว่างั้นเถอะ แล้วก็สรุปสุดท้ายแล้วเลเซอร์กับแอมเบอร์นะฮะก็ไม่ได้รู้จักกันนะฮะถ้าซึ่งถ้าไม่ไม่ใช่แอมเบอร์ที่เป็นกองอัศวินก็น่าจะเป็นอีกคนแล้วแหละ หลังจากที่พวกแอมเบอร์นะฮะตามฝูงหมาป่ามานะครับที่เป็นพี่น้องกับเลเซอร์นะฮะแล้วก็ทำการปฐมพยาบาลให้กับพวกหมาป่าที่บาดเจ็บนะฮะจนกระทั่งมาเจอชาวบ้านนะครับที่มาเพื่อแก้แค้นฝูงหมาป่านะครับ หลังจากโต้เถียงกันสักพักหนึ่งนะฮะก็จะมีหัวหน้าหมาป่านะครับ ก็คือบอสบอสใหญ่นั่นเองโผล่เข้าต่อกรกับเราแล้วก็ได้เลเซอร์มาช่วยไว้ ในขณะที่พวกชาวบ้านที่มาแก้แค้นหมาป่านะฮะก็โดนตัดซีนฮะโดน cutscene ตัดหายไปเลย หายไปไหนไม่รู้ ก็สรุปสุดท้ายก็คือบอสหมาป่าก็บอกว่าเลเซอร์นะฮะเป็นคนนะครับ ไม่ควรจะมายุ่งกับหมาป่านะฮะแล้วก็ไล่เลเซอร์ไปอยู่ที่อื่นนะแต่ถ้าจะให้เขาฝึกซ้อม เรื่องการต่อสู้ก็มาหาเขาได้นะฮะจริงๆก็ไม่ใช่ฝึกซ้อมนะฮะก็คือการมาตีบอสหมาป่านั่นเองแอมเบอร์ก็ชวนเลเซอร์ไปอยู่ที่เมืองด้วยนะฮะแต่เลเซอร์ไม่เอาฮะเลเซอร์บอกว่าเมืองไม่ใช่ที่ของเขานะฮะแล้วก็หมาป่าก็ไม่ใช่ที่ของเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็จากพวกเราไปนะฮะ
Please, calm.
It's just like he said. An outside wolf pack coming in and breaking the rules. But Razor, you must not get involved. You fight not with claws, but with the sword. You, you are human.
I am not like them. I don't belong.
You are no wolf.
And you, you are Razor's Lupercal amongst humans. If you ever wish, you may train with me. I have nothing further to say. May we meet.
มาต่อที่เดินทางมาถึงเมืองลิยุยนะฮะ ซึ่งเมืองลิยุยกำลังจัดพิธีอัญเชิญเทพเจ้าอยู่นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ก็คือเทพเจ้าแห่งหินนะฮะ ถูกฆ่าตาย แล้วก็ผู้อัญเชิญนะครับ ผู้อัญเชิญก็ได้บอกว่ามีการลอบปลงพระชนเกิดขึ้นนะฮะ ให้ทหารรวบตัวแล้วก็สอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งทางเราเองเนี่ย คือเราก็ยังไม่รู้ว่าเทพเจ้าแห่งหินเนี่ยเป็นเทพเจ้าเดียวกับที่ทำร้ายน้องสาวของเราหรือเปล่านะฮะ อืม แล้วพวกเราก็เลยหนีออกมานะครับ
Rex Lapis has been killed. Seal the exits!
They're here! Arrest them! There's nowhere to run!
Hey, buddy, hold still.
Stop! Stop!
Come with me.
Huh? Uh... Phew. Paimon's exhausted. So insensitive! You have no idea just how tiring floating around Wait. Just who are you exactly?
แล้วก็มาเจอคนของฟาทุยนะฮะช่วยเอาไว้ครับ ซึ่งคนของฟาทุยนะฮะชื่อชิวนะฮะทำไมชื่อชิว ชิวที่แปลว่าเด็กอะนะ เด็กๆอะ children อะ เออ แปลกดี ชิวก็บอกว่าที่ช่วยพวกเรานะฮะ เพราะว่าดูแล้วเขาเขารู้จักพวกเรามาก่อนนะครับ ที่เมืองลมนะฮะ แล้วก็เขาได้สังเกตเราตั้งแต่เข้าเมืองมาจนถึงตอนที่อยู่ในพิธีแล้วนะครับ เขาเชื่อว่าพวกเราไม่ใช่เป็นคนลอบสังหารเทพเจ้าแห่งดินนะฮะ หลังจากช่วยพวกเราเสร็จนะฮะ สิ่งที่ชิวขอร้องก็คือ ช่วยไปบอกข่าวนี้กับเซียนที่อยู่รอบๆเมืองลิยุยให้หน่อยนะครับ เพื่อเพื่อให้มาช่วยปกป้องเมืองลิยุยตอนที่เทพหินเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ให้ของกับเรามาชิ้นหนึ่งครับ เป็นตัวป้องกันไม่ให้พวกเซียนเซียนทั้งหลายเหล่านี้ทำร้ายเราได้นะครับ หลังจากที่เรามาเจอเซียนนะครับ ซึ่งเซียนตัวนี้ชื่อว่าเจ้าดับจันตะวันฉายนะ ชื่อแบบอืมนะ หลังจากที่เราบอกเจ้าดับจันตะวันฉาย เราเรียกว่าเราเรียกว่าเซียนกวางได้ปะเซียนกวางแล้วกันเนาะเซียนกวางง่ายดี เซียนกวางนะครับเซียนกวางก็รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็บอกกับเราว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจคนเดียวได้นะครับ เพราะว่ายังมีอีกสามเซียนที่ยังเหลืออยู่นะฮะ ให้เราไปเชิญสามเซียนมานะครับ เพื่อมาประชุมหารือกันนะครับ ว่าจะเอาอย่างไงนะครับ ซึ่งเซียนแรกเลยที่เราไปหาก็คือเจ้าบงการภูผานะฮะ เจ้าวังวนเมคานะฮะ แล้วก็เสี่ยวนะฮะ เสี่ยวคือผู้กำราบอสูรนะ เพื่อมาประชุมกับเซียนกวางนะครับ เพื่อหาข้อตกลงในการจะปกป้องเมืองลิยุยต่อ หรือจะทำลายเมืองลิยุยทิ้งนะฮะ เพราะเหมือนเจ้าวังวนเมคานะฮะ อยากจะทำลายเมืองลิยุยทิ้งมากนะฮะ หลังจากที่เราเชิญสี่เซียนทั้งหมดไปประชุมกันเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไปแจ้งข่าวกับชิวนะฮะด้วยเรื่องของสี่เซียนที่กำลังประชุมกันอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ชิวก็จะบอกว่าสามารถช่วยเราได้นะฮะ คือเหมือนแลกหมูแลกไก่นะฮะ ก็คือให้เราไปสืบหาข้อมูลมาเกี่ยวกับเซียน แล้วก็ชิวเนี่ยจะช่วยเราในการเข้าไปเจอกับราชาหินนะครับ ก็คือเทพเจ้าแห่งดินที่เป็นมังกรที่ตายไปแล้วนั่นเอง หรือจริงๆก็คือเจอศพโดยผ่านทางคนคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งคนคนนั้นก็คือจงลี่นะฮะ จงลี่เหมือนเป็นทำเกี่ยวกับพิธีศพให้กับราชาแห่งหินนะฮะ หรือก็คือมังกรหินนั่นเอง จงลี่นะฮะก็ให้เราช่วยนะครับในการจัดพิธีเตรียมเตรียมพิธีศพให้กับมังกรหินนะฮะ ซึ่งเหมือนกับว่าทางเมืองลิยุยเนี่ยยังไม่สามารถหาตัวฆาตกรได้นะฮะที่ฆ่ามังกรหินนะครับ แต่ยังต้องทำพิธีศพอยู่ดีนะฮะ จงลี่นะฮะก็เลยมารับหน้าที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็หลังจากที่เราเตรียมนู่นเตรียมนี่ตามที่จงลี่บอกนะฮะ เราก็มาเจอกับสิ่งนี้ครับ
Huh. The reception. Hello? Is anybody there?
Welcome to Bubu Pharmacy.
Huh? Did, did you hear that?
The reception, it seems.
How about you go check it out, and Paimon will bring up the... Oh, there you are! But you can't even reach the counter. Joke's on you! Paimon floats, so height is no restriction. Anyway, there's something weird about this one over here. It can't be.
Welcome to Bubu Pharmacy. I am Qiqi. Once upon a time, Qiqi died. Then, Qiqi was saved by the Adepti. Now, Qiqi is a zombie.
สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เคยมีชีวิตแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีชีวิตแล้ว แต่ก็ยังน่ารักอยู่ดีนะฮะ นั่นคือจีจีนั่นเองฮะ จีจีเป็นเป็นซอมบี้นะครับ ยันแปะไว้อย่างเงี้ย คือผีกองกอยนะฮะ ผีกองกอยก็คือซอมบี้ของคนจีนนั่นแหละ ทำไมมันน่ารักอย่างเงี้ย ได้ยินว่าตัวนี้เป็นห้าดาวด้วยนะ จีจี ซึ่งจีจีนะฮะอยู่ในโรงหมอนะครับ คือเราจะมาซื้อของบางอย่างจากโรงหมอนะครับ แต่โรงหมอที่นี่มีจีจีเฝ้าอยู่นะฮะ จีจีบอกว่าต้องมีใบสั่งยานะครับ ถึงจะช่วยได้ ซึ่งถ้าเราไม่มีใบสั่งยาเนี่ย ให้เราไปหาของที่ drop จากอสุรกายกึ่งเทพในตำนานตัวหนึ่งนะครับ ชื่อโคโคโก ซึ่งพอเราไปมาแล้วเราก็ไม่เห็นอะไรนะครับ เราจึงกลับมาถามเธอว่าไอ้โคโคโกเนี่ยสรุปมันคืออะไรนะฮะ จีจี้ก็บอกนะครับว่าคือเธอต้องการนมจากโคโคโกนะครับ ซึ่งนมอันเนี้ยมันเป็นนมที่อร่อยมาก แล้วนมอันนี้มีชื่อว่ากะทินะครับ อืม ก็ ก็ ก็น่ารักอะให้อภัยได้ ก็ดูท่าทางของชิวเองนะฮะ ตอนที่ได้ยินเรื่องราวนะฮะ
Cocoa goat milk is tasty. So tasty. Much better than normal. I'm sorry. I have a poor memory. I cannot. Ah, here. This is the name. Coconut milk.
Huh?
<sighs>
<laughs> Coco Goat! Coco Goat! <laughs> My sides hurt. Oh my goodness, I cannot believe you fell for that.
Hey, less laughter, more sympathy!
สรุปสุดท้ายการเตรียมงานพิธีศพของเทพเจ้าหินนะครับ ก็สำเร็จลุล่วงนะฮะ จงลี่กับเรานะครับ ก็กินเลี้ยงกันหลังเตรียมการเสร็จแล้วนะฮะ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวของเมืองลิยุยนะครับ จากผู้สร้างความบันเทิงนะครับ คือสมัยนั้นก็คงไม่มี iPad ไม่มีสื่อโซเชียลเหมือนปัจจุบันเนี่ยนะ ก็คือเรื่องบันเทิงบนโต๊ะกินข้าวก็คือการเล่าเรื่องนะฮะ ก็คงจะประมาณนั้น หลังจากที่เราฟังเรื่องราวของเมืองลิยุยจบนะฮะ ก็มีผู้ส่งสารของเชียหลิงนะฮะ เชียหลิงก็คือคนคนที่อัญเชิญเทพเจ้านั่นแหละ ผู้ส่งสารคือการยูนะฮะ มาส่งสารว่าซึ่งท่านหญิงของเธอนะฮะ ก็ส่งคำเชิญมาให้เราไปเจอเธอนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จะมีเนื้อเรื่องต่อก็คือต้องรออัพ patch ต่อไปนะครับ อืม ก็สั้นๆแค่นี้ฮะ
As the fragments fall, traces of text flicker before the eyes of the merchants of Liyue, like ink stains in white snow. The saying goes, the rarest treasures in the land are the words brought by the paper snow. For the words of the Tianquan have the power to move mountains, and all throughout the land know it.
Name is Ganyu, secretary at the Yuehai Pavilion. Well, in concrete terms, I...
Ningguang sent you? We were literally just talking about her.
My apologies, you who have returned from Jueyun Karst. I am duty-bound, but I have with me a letter from Lady Ningguang. She extends a formal invitation. She invites you to her palace in the sky.
An official invitation?
Lady Ningguang said this. Invite him to come here. I wish to meet him. At the Jade Chamber, together we shall snip every one of these entwining dark threads.
And with that, the emissary who called herself Ganyu just disappeared. But we've received an invitation from the Liyue Qixing. Paimon still can't believe it! We'll be meeting people that have way more money than Paimon could ever count. We should be on our best manners.
<laughs> An invitation to visit the Jade Chamber is a rare honor indeed. You'd best be on your way now. But don't forget about the rite of parting. Once you've finished at the Jade Chamber...
Don't worry, we won't forget. Dihua Marsh. We'll see you there!